วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา งานพัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์เจริญ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายสินค้าท็อปหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ในงานสถาปนาอำเภอ การ ได้จัดตั้งร้านค้าจำหน่ายสินค้ารวมทั้งสิ้น จำนวน ยี่สิบ ราย ซึ่งมีการจำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภท ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่น เช่น ผ้าทอ อาหารแปรรูป สมุนไพรและอื่นๆ มาจัดจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้และประชาสัมพันธ์สินค้าสู่สาธารณะ โดยนายมนตรี จรุธรรมรงค์ นายอำเภอโพธิ์เจริญ นางนันทพันธ์แสงสีอ่อน พัฒนาการอำเภอโพธิ์เจริญ พร้อมส่วนราชการหน่วยงานภาคี ได้เยี่ยมชมบูธร้านค้า โอท็อป เพื่อชมสินค้าและผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นที่ผู้ประกอบการ โอท็อป ได้นำสินค้าเข้ามาขายในงานครั้งนี้ด้วย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการเปิดช่องทางจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการโอท็อป และเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้บริโภคโดยตรง เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของตลาดต่อไป ทั้งนี้ผลประกอบการจากการจัดตั้งร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพธิ์เจริญ ดำเนินการจัดกิจกรรมประกวดเทพีผ้าไทยขึ้นภายใต้แนวคิดของการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทย ในงานสถาปาอำเภอ นายมนตรี ทะลุจำรง นายอำเภอโพธิ์เจริญ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานประกวดเทพีผ้าไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วย นายเฉลิมเกียรติ แผนกิจเจริญ พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬได้มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศในการประกวด และมีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆประจำอำเภอเข้าร่วมงาน การจัดงานประกวดเทพีผ้าไทย มีจุดเน้นที่สำคัญคือการส่งเสริมชุดผ้าไทยลายบัวแดงแฝงนาทีซึ่งเป็นผ้าลายท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของอำเภอโพธิ์เจริญ ในการประกวดเทพีผ้าไทยมีผู้แทนจากตำบลต่างๆที่เป็นเครือข่ายสตรีและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ หมายเลข ผู้เข้าประกวดได้นำเสนอชุดผ้าไทยลายบัวแดงแฝงที ซึ่งมีการออกแบบอย่างประณีตและสร้างสรรค์ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของช่างทอผ้าในชุมชนที่สามารถผสมผสานความดั้งเดิมให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างลงตัว มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละพื้นที่ กิจกรรมนี้ถือเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นและสร้างความตระหนักถึงภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ชุดที่นำมาใช้ในการประกวดล้วนเป็นผลงานของช่างฝีมือในตำบลต่างๆที่ช่วยสร้างรายได้และรักษาสืบสานยกย่องการทอผ้าไว้ให้อยู่คู่ท้องถิ่นอย่างยั่งยืน